โอเคครับ มาข้อ สอง นะครับอ้าวทบทวนนิดนึงนะ ตัวในการทดลองนะครับ การวัดอัตราประจุต่อมวลนะครับของทอมสันนะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ หลอดรังสีแคโทดใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นหลอดสุญญากาศที่ผมว่าง่ายๆนะ ก็คือมีแคโทดใช่ไหมครับกับแอโนด แล้วเขาก็ต่อกับแหล่งกำเนิดนะครับคือแคโทดก็คือต่อกับขั้วลบใช่ไหมฮะ แอโนดขั้วบวกนะครับ จากนั้นเขาก็คือมีรังสีออกมาใช่ไหมครับ คือก็ตอนแรกก็ไม่รู้เป็นอะไร ตอนหลังก็เลยมารู้ว่าก็เรียกว่าเป็นอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ก็คืออิเล็กตรอนก็วิ่งจากแคโทดไปแอโนดใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่าพอเขาใส่สนามแม่เหล็กเข้าไปใช่ไหมครับ ก็แรกก็เบนนะฮะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็เลยเราก็เลยรู้ว่าไอ้รังสีพวกนี้มีประจุใช่ไหมครับ มีประจุไม่บวกก็ลบใช่ไหมฮะ แต่ยังไม่รู้ตอนแรกคืออะไร คำนวณนู่นนี่นั่นอะไรไปใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ใส่สนามไฟฟ้าอีก ทีนี้ความสนุกของมันก็คือว่าอย่างนี้ฮะ คือตอนแรกสมมติเขาบอกว่าสมมตินะ สมมติอันนี้อันนี้ผมผมไม่ไม่ได้แคร์เรื่องทิศทางมากนะครับ สมมติผมบอกว่าใส่สนามแม่เหล็กเข้าไปตอนแรกนะครับ สนามแม่เหล็กสีแดงเนี่ยเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็โอเคมันเบนไปทางหนึ่งนะฮะ เสร็จปุ๊บเขาก็ใส่สนามไฟฟ้าเข้าไป อีกอันหนึ่งผมให้เป็นสีฟ้าตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ผมว่าผมต้องจริง โอเค นิดหน่อยบอกผมผมผมไม่นั่นแล้วกันนะ <laughs> ขี้ขี้เกียจไล่ดูนะครับ แต่ว่าโอเคใส่ทั้งสนามไฟฟ้า ปรากฏว่าครับ ตามที่โจบอกครับโดยรังสีคาโทดนะครับ เกิดการเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็ก แต่พอใส่สนามไฟฟ้าเข้าไป ปรากฏว่านะฮะ ยิ่งเบนมากกว่าเดิมครับ โอเคครับ ผู้ผู้ทดลองเขาทำยังไงนะฮะ เพื่อที่จริงๆเป้าหมายของการหานี้คือทำอะไรนะครับ ก็คือทำให้มัน balance กันเนอะใช่ไหมครับ ถ้าจำได้นะครับ การของเอ่อแบบจำการทดลองของทอมสันตรงนี้ก็คือประจุตรงนี้นะครับ ก็จะมีแรงที่กระทำใช่ไหมครับ ของสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าที่ balance กัน เมื่อสองสมการนี้เท่ากันก็คือ คิว อี เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ เอ่อ คิว วี บี ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ เราก็สามารถที่จะหาตัวค่าประจุต่อมวลได้ใช่ไหมครับ ก็ก็แปลงค่านิดนึงใช่ไหมประจุตัดกันก็จริงนะฮะ V ตรงนี้เท่ากับอะไรเนี่ย E ส่วน B อะไรใช่ไหมครับ จากนั้น B ตรงนี้เราก็เราก็ทราบใช่ไหมครับว่ามันสนามแม่เหล็ก ถ้าประจุตรงนี้วิ่งในสนามแม่เหล็กตอนแรกที่มีสนามแม่เหล็กอย่างเดียวเนี่ยมันก็หามาจาก R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว บี อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ จากนั้นก็ปื๊ดนะครับ ก็แทนค่าคือกักลงมาก็จบนะฮะ หรือเนี่ยเอา V เข้าไปแทนในนี้ใช่ไหมฮะ มันก็จะได้ไปแล้วครับ M E ส่วน คิว บี กำลังสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง R เราทราบนะครับ จากการที่ว่าถ้าทดลองใส่ B อย่างเดียว เราก็วัดหารัศมีได้ใช่ไหมครับ E เรารู้อยู่แล้วใส่เท่าไหร่ B กำลังสองรู้ใส่เท่าไหร่ก็เลยหาเนี่ยครับประจุต่อมวลได้ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้เราให้ฟังไปแล้วเนอะในการทดลอง เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแต่การที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเบี่ยงเบนมากกว่าเดิมหมายความว่าอะไรครับ มันถ้าว่าตรงๆก็คือถ้าเบี่ยงเบนมากกว่าเดิมก็แสดงว่ามัน เราใส่ทิศผิดนะฮะ <laughs> ถูกไหมครับ แล้วคือเราใส่เราใส่ทิศของ เอฟ อี ตรงนี้ผิด เพราะแทนที่มันจะ balance กันแล้วก็กลับมาเป็นเส้นตรงแบบเดิมใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าถ้าเกิดเราใส่ทิศผิดมันก็ยิ่งมีแรง <laughs> นะครับทำให้มันเบี่ยงเบนไปมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือตอบอะไรครับ ในข้อนี้ก็คือตอบข้อ สี่ นั่นเองนะครับ เป็นการกลับทิศของสนามไฟฟ้า ถูกไหมฮะ เพราะว่าหนึ่งนะครับ การลดความเข้มหรือการ ลดความลดความเข้มสนามแม่เหล็กหรือลดความเข้มสนามไฟฟ้าไม่ได้ช่วยเลยครับก็คือมันแค่ลดขนาดของแรงใช่ไหมแต่ทิศทางของแรงยังอยู่เหมือนเดิมอะ ถูกไหมก็คือเราทำผิดทิศถูกไหมครับเพิ่มสนามไฟฟ้าก็ไม่ก็ไม่ต่างอะไรครับคือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึงการปรับขนาดเดียวแต่ไม่มีการปรับทิศทางเลยนะครับซึ่งข้อสี่คือการปรับทิศทางซึ่งมันจะใช่กว่าเพราะว่าโจทย์มันบอกมาครับว่ามันเบี่ยงเบน มากกว่าเดิมครับ <laughs> เราไม่ต้องการการเบี่ยงเบนนะครับสำหรับการทดลองอันนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอง